เล่าจากประสบการณ์แล้วกันค่ะ จากลูกค้าที่มา consult กับเรานะคะ หลายคนค่ะยังเข้าใจว่าการทำคอนเทนต์และยิง ad ทำคอนเทนต์และยิง ad จะทำให้สินค้าขายได้ จะทำให้ธุรกิจรอด แต่เอาจริงๆค่ะ เจาะมาหลายรายแล้ว การทำสินค้าออนไลน์ในตลาดออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะทุกวันนี้มีการแข่งขันสูงมากๆ ดังนั้นการแค่ทำคอนเทนต์และยิง ad ไม่พอค่ะจำเป็นที่จะต้องใช้สื่ออื่นๆเข้ามาประกอบ และจะต้องมีกลยุทธ์ดีๆมาประกอบด้วย ให้ไปดูดีๆนะคะ สินค้าที่แจ้งเกิดได้หรือสินค้าที่ยังประคองอยู่ในตลาดได้ค่ะ จะทำการตลาดด้วยสื่อหลาย ๆ ชนิดพร้อมๆกัน ซึ่งสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบไฮบริดก็คือการผสมผสานนั่นเอง คือจะต้องทำทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการทำรายการทีวีเข้าไปเสริมด้วย หรือการใช้บิลบอร์ด หรือการใช้สื่อที่เป็นกิจกรรม ดังนั้นถ้าใครนะคะที่ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่เราทำไปแล้วเนี่ยยอดขายมันไม่โตลองดูค่ะว่าเราไปเกาะอยู่กับการใช้สื่อใดสื่อหนึ่งโดยเฉพาะหรือเปล่า เรานะคะ Sita Agency และซินดี้ค่ะ สามารถที่จะช่วยนำทางเป็น guideline ที่จะทำให้แบรนด์ของเพื่อนๆทุกคนค่ะ สามารถที่จะเติบโตเพิ่มยอดขาย และทำให้แข็งแรงอยู่ในตลาดได้อย่างแน่นอน เพราะเรามีประสบการณ์มากว่า 10 ปีในการสร้าง branding นะคะ ถ้าสนใจค่ะจะให้ซินดี้และ Sita Agency มาช่วยนะคะ ติดต่อมาที่นี่เลยค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าตลาดออนไลน์ค่ะ จะทำง่ายก็ไม่ง่าย จะทำยากก็ไม่ยาก แต่ต้องรู้จริงและเข้าถึงเท่านั้นค่ะ ติดต่อมานะคะ